โอเค สวัสดีค่ะ คนที่เลือกกองที่สองก็คือข้างบนหลังกล่องอันนี้เนาะ คนที่เป็นสายมูช่องแม่หมอจะต้องอดทนนะคะ อดทนทุกอย่าง อดทนในเสียงที่เบานะคะ <laughs> อดทนในการ เดี๋ยวก็มันก็เปลี่ยนเห็นหน้ามัน เดี๋ยวก็เห็นหน้าไพ่ อดทนในการใช้มุมกล้อง และก็อดทนในการหาคลิปต่อให้ได้นะคะ ช่องนี้จะต้องคัดสรรคนที่มีความสามารถเท่านั้น <laughs> ความสามารถ <laughs> หยอกหยอกนะคะ เดี๋ยวสายมูรำคาญนี่เขาสามารถเปลี่ยนใจไปดูช่องอื่นได้นะคะ ก็เอาที่สบายใจนะคะ เราไม่บังคับนะ เราไม่บังคับผู้ใด เอาความชอบความสมัครใจของท่านนะคะ แต่คนที่ยังอยู่ยั้งยืนยงทั้งคนเก่าแล้วก็ทั้งคนเก่าก็ขอขอบคุณมากนะคะ ที่เป็นสายมูที่เหนียวแน่น แล้วก็ขอขอบคุณคนใหม่ที่กำลังจะเข้ามาเป็นสายมูที่เหนียวแน่นเนาะในอนาคต ขอบคุณมากๆนะคะ อ่ะ เสียงเบาอีกแล้วใช่ไหมมาคราวนี้มาดูกันว่า โอ้ Page of Cup ขึ้นเลย เรื่องราวความสัมพันธ์ของคุณเป็นยังไงก่อนในอดีต Page of Cup คนที่คุณมาถามถึงอาจจะเป็นชาวธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิกนะคะ คนคนนี้เป็นคนจริงจังกับชีวิต ไม่ค่อยเชื่อเรื่องบุพเพพรหมลิขิตอะไรนี่เขาไม่เชื่อนะ เขาจะอยู่บนโลกของความเป็นจริงซะส่วนใหญ่นะคะ Nine of Swords เป็นคนชัดเจน เป็นคนพูดตรงพูดแรง คิดอะไรก็พูดอย่างนั้นเลยนะคะ Nine of Swords เป็นคนหัวร้อนง่ายนะ แต่บางครั้งคุณอาจจะเห็นว่าเขานิ่ง เขาเก็บอาการได้เก่ง เพราะว่าเขาดูสุขุม เขาดูมีความคิดนะคะ เป็นของตัวเองที่ชัดเจน King of Swords เป็นคนที่ไม่ชอบทำอะไรค้างคา เป็นคนกล้าตัดสินใจ แล้วก็กล้าพูดในสิ่งที่คนอื่นอาจจะไม่กล้าพูด คนคนนี้นะ ขออภัยเสียงท้องร้องใช่ไหมเมื่อกี้นี้ อ่ะ มาดู เขาก็ชัดเจนกับคุณพอสมควร เพียงแต่เขาไม่เชื่อเรื่องพรหมลิขิตอะไรพวกนี้ เนี่ยเขายังมีความมั่นคง แล้วก็เป็นคนที่อาจจะเป็นคนที่ คุณพบเจอผ่านโลกโซเชียลได้ แล้วคนคนนี้เป็นคนที่มั่นคงรักเดียวใจเดียว ซื่อสัตย์ถ้ามีแฟนเขาก็จะมั่นคงกับแฟน เป็น Queen of Pentacles เป็นคนที่ค่อนข้างมีความมั่นคงในด้านจิตใจ แล้วก็มั่นคงทางด้านฐานะพอสมควรนะ อาจจะอยู่ในจุดที่อาจจะโตแล้วอะนะทำงานมีอาชีพที่มั่นคงพอสมควร เลี้ยงตัวเองได้อะไรประมาณนั้นนะท้องร้องขออภัยนะคะแป๊บหนึ่ง